ทฤษฎีสมคบคิดคือเรื่องที่สร้างขึ้นมาจากความคิดของคนหรือกลุ่มคน โดยนำเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาปะติดปะต่อเข้าด้วยกัน ซึ่งอาจมีวัตถุประสงค์ซ่อนเร้นอื่นๆ ลักษณะของทฤษฎีสมคบคิดโดยทั่วไปครับ มีข้อเท็จจริงประกอบอยู่เพียงเล็กน้อยหรือส่วนหนึ่ง เพียงเพื่อเสริมให้เกิดความน่าเชื่อถือว่า มีหลักฐานสนับสนุนที่ดูเหมือนเกี่ยวข้องกันเท่านั้น โดยเรื่องเหล่านี้ครับนักวิชาการจะไม่ใช้อ้างอิง และผู้อ่านควรใช้วิจารณญาณก่อนที่จะเชื่อเรื่องนั้นๆ ในโลกฟุตบอลครับก็มีทฤษฎีสมคบคิดเช่นกัน แต่จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้น ขั้นเทพสตอรี่จะมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องแรกนะครับ ผลฟุตบอลโลกปี 1966 และ 1974 เจ้าฮาเวลันช์ตอนนั้นเขาคืออดีตประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ หรือฟีฟ่าเขาได้ให้สัมภาษณ์ครับเมื่อปี 2008 ว่าศึกเวิลด์คัพปี 1966 ที่ประเทศอังกฤษ และปี 1974 ที่เยอรมนีตะวันตก มีการล็อกผลให้เจ้าภาพได้เป็นแชมป์ไว้ล่วงหน้าแล้ว ฮาเวลันช์เขาได้อ้างว่าผู้อยู่เบื้องหลังการล้มบอลครั้งนี้คือเซอร์สแตนลีย์ เราส์ประธานฟีฟ่าคนก่อนหน้าเขานั่นเอง โดยเราส์เขาวางแผนดังกล่าวเพื่อตัดทางบราซิล ยอดทีมแห่งยุค ซึ่งคว้าแชมป์โลกปี 1962 และ 1970 ไม่ให้คว้าแชมป์ต่อเนื่อง ส่วนวิธีที่เราส์เลือกใช้ก็คือ การสั่งให้ผู้ตัดสินชาวเยอรมัน และสหราชอาณาจักรที่ฟีฟ่าเลือกสรรมาทำหน้าที่เข้าข้างเจ้าภาพแบบเนียนๆตลอดทัวร์นาเมนต์ครับ เรื่องที่ 2 เปรูล้มบอลแลกข้าว ในรอบแบ่งกลุ่มรอบ 2 ของศึกฟุตบอลโลกปี 1978 เจ้าภาพอาร์เจนตินาต้องเอาชนะเปรูที่ตกรอบไปแล้ว ด้วยผลต่าง 4 ประตู เพื่อเข้ารอบในฐานะอันดับหนึ่งของกลุ่ม เหนือบราซิล และเมื่อถึงเวลาพวกเขาสามารถคว้าชัยได้ 6-0 ก่อนก้าวไปคว้าแชมป์ในที่สุด หลายคนต่างออกมาโวยวายว่ามีการล้มบอล โดยอ้างว่าฮอร์เก้ วิเดล่าผู้นำทหารที่ปกครองอาร์เจนตินาในช่วงเวลาขณะนั้น เสนอข้าว 35,000 ตัน เลิกอายัดเงิน 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และการลบล้างการมีตัวตนของนักโทษการเมืองบางคน แลกกับชัยชนะที่ทีมฟ้าขาวต้องการ ว่ากันว่าผู้สื่อข่าวรายหนึ่ง ซึ่งพยายามสืบในประเด็นนี้ โดนขู่ฆ่าและเนรเทศจนต้องหนีไปอยู่สเปน ขณะที่เกนาโร เลเดสมาอดีตวุฒิสมาชิกของเปรู ยอมรับในศาลว่ามีการล้มบอลเกิดขึ้นจริง เรื่องที่ 3 ครับ เดนมาร์ก สวีเดนจับมือเข้ารอบ ในยูโร 2004 รอบแรกนัดสุดท้ายของกลุ่ม C 2 ทีมจากสแกนดิเนเวีย เดนมาร์กและสวีเดน มีเงื่อนไขเดียวที่จะได้เข้ารอบพร้อมกันนั่นคือเสมอ2-2 และที่สำคัญครับ ถ้าได้ผลแบบนี้ก็จะเขี่ยอิตาลีตกรอบด้วย แล้วเกมก็ลงเอยที่ทั้งคู่เสมอกัน2-2 จริงๆ ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ก่นด่าจากฝั่งอิตาลี แถมยังมีรายงานว่านักเตะทั้งสองทีมคุยกันสนุกสนานหลังเกม จนโทมัสเฮลเวกกองหลังทีมชาติเดนมาร์กต้องออกมาชี้แจงครับว่า เรื่องล็อกผลไม่เป็นความจริง ตนในฐานะนักเตะเดนมาร์กอยากเอาชนะมาก เพราะสองชาติเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมายาวนานหลายทศวรรษแล้ว เรื่องที่ 4 ครับหมึกพอลตายนานแล้ว หมึกพอลสิ่งมีชีวิตที่โด่งดังที่สุดในศึกฟุตบอลโลกปี 2010 ซึ่งสร้างชื่อจากการทำนายผลการแข่งขันเวิลด์คัพฉบับแอฟริกา ถูก 7 จาก 7 ครั้ง ถูกเจียงเสี่ยวผู้กำกับภาพยนตร์ชาวจีนบอกว่า พอลน่าจะตายระหว่างการแข่งขันแล้ว ทางพิพิธภัณฑ์ได้เอาหมึกยักษ์ตัวอื่นมาสวมรอย ซึ่งไม่มีใครรู้ครับ เพราะหมึกยักษ์ก็หน้าตาเหมือนกันหมด ทั้งนี้ครับเจียงทำภาพยนตร์สารคดีเรื่องใครฆ่าหมึกพอ ซึ่งเตรียมออกฉายหลังจบบอลโลกปี 2010 เนื้อหาเกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังปาฏิหาริย์แห่งการทำนาย โดยช่วงแรกๆเหมือนทางพิพิธภัณฑ์เขาไม่ยอมให้ความร่วมมือเท่าไหร่ครับ หลังจากนั้นก็ได้รับการติดต่อจากพิพิธภัณฑ์ แล้วก็มีข่าวออกมาว่าพอตายแล้วในวัย 2 ปี ทุกอย่างดูมีเงื่อนงำไปหมด เรื่องที่ 5 ครับ มาราโดน่าโดนฟีฟ่าหักหลัง ครั้งหนึ่ง เสือเตี้ยเขาเคยโดนตัดชื่อออกจากการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 1994 กลางคัน เพราะไม่ผ่านตรวจโดปสารเอฟิดริน หลังจากนั้นมาราโดน่าเขาออกมาโวยสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติว่าไม่ยอมรักษาคำพูด เนื่องด้วยก่อนศึกเวิลด์คัพหนนั้นจะเปิดฉาก มาราโดน่ามีปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ทำให้กลายเป็นคนอ้วนฉุ และจำเป็นต้องเร่งลดน้ำหนัก หากหวังจะมีชื่อติดทีมฟ้าขาว เสือเตี้ยเขาอ้างว่าฟีฟ่าต้องการให้เขาติดทีมไปแข่งฟุตบอลโลก เพื่อเรียกเรตติ้งจากแฟนๆ และยืนยันจะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ กรณีใช้ยาต่างๆ เพื่อลดน้ำหนัก ซึ่งรวมถึงเอฟิดรีนที่โดนตรวจพบด้วยครับ แต่สุดท้ายกลับไม่เป็นอย่างที่ตกลงกันไว้ ซึ่งเท็จจริงอย่างไรฟีฟ่าไม่ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ เรื่องที่ 6 ครับลาซันยาเกต คืนก่อนหน้านัดปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีกปี 2005-2006 จู่ๆนักเตะท็อตแนมฮอตสเปอร์สราว 10 คน ก็ล้มป่วยด้วยอาการคล้ายอาหารเป็นพิษพร้อมๆกัน ระหว่างพักที่โรงแรมมาริออตโรงแรมหรูในย่านแคนารีวาฟของกรุงลอนดอน แมตช์ดังกล่าวมีความสำคัญระหว่างสเปอร์สกับอาร์เซนอลมากครับ เพราะว่าทั้งคู่กำลังลุ้นอันดับ 4 กันอยู่ โดยผลจบลงที่สเปอร์สแพ้เวสต์แฮม 2-1 ส่วนอาร์เซนอลชนะวีแกน 4-2 หลังเกมสเปอร์สขู่จะฟ้องโรงแรมมาริออตที่เป็นต้นเหตุให้นักเตะหลายคนล้มป่วย รวมทั้งฟ้องพรีเมียร์ลีกที่ไม่ยอมให้ขยับเวลาเตะด้วย สุดท้ายตำรวจพิสูจน์ว่าอาหารที่นักเตะสเปอร์สทานเข้าไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งลาซานญ่าเมนูที่พวกเขาเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของอาการป่วย ไม่ได้มีเชื้อโรคที่จะก่อให้เกิดอาหารเป็นพิษแต่อย่างใด แต่หลายคนกลับเชื่อว่าเบื้องหลังการล้มป่วยพร้อมกันนี้ น่าจะเป็นเพราะเชฟของโรงแรมเป็นแฟนอาร์เซนอลก็เลยหาทางช่วยทีมรักด้วยการวางยาสเปอร์สนั่นเอง มาถึงเรื่องสุดท้ายครับแรมซี่จอมสังหาร เรื่องสุดท้ายนี้เป็นหนึ่งในทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับกีฬาที่แปลกประหลาดและเหนือธรรมชาติที่สุดของทั้งหมด ไม่มีใครสามารถอธิบายความบังเอิญที่น่าเศร้าเหล่านี้ได้ครับ แต่ทุกครั้งที่แอรอนแรมซี่ยิงประตู ใครบางคนที่มีชื่อเสียงเสียชีวิต ครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 2009 ครับ เมื่อเขาทำประตูได้และเท็ดเคนเนดีนักการเมืองชื่อดังถึงแก่กรรม ในปี 2011 เขาทำประตูได้อีกครั้ง และวิทนีย์ฮูสตันตำนานเพลงเสียชีวิตในวันเดียวกัน เหยื่อรายต่อไปของคำสาปของเขาก็คือพอล วอลเกอร์ตำนาน Fast and Furious เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ปี 2013 เหยื่อรายต่อไปคือโรบิน วิลเลียมส์ซึ่งเสียชีวิตหลังจากอารอน แรมซี่ยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเดือนสิงหาคมปี 2014 และยังมีคนอื่นอีก เช่น เดวิดโบวีและอลัน ริกแมนอีกด้วย และนอกจากนี้ครับยังมีเรื่องอื่นๆที่เราไม่ได้ยกขึ้นมาพูดอีก เช่น อาร์เจนตินาวางยาบราซิลในเวิลด์คัพปี 1990 การย้ายทีมชาติของหลุยส์ มอนตี้และเบื้องหลังที่เรอัลมาดริดถล่มบาร์เซโลนา 11-1 แต่ถ้าหากมีคนเรียกร้องกันมาครับ พวกเราก็พร้อมจะทำตอนที่ 2 กันนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวในโลกลูกหนังแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามฟุตบอลขั้นเทพกันด้วยนะครับ